สนับสนุนโดย ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ พยาบาลสาวลั่นไม่ยอมความโดนญาติคนไข้ง้างมือตบในห้อง ICU โรงพยาบาลระยองอ้างบันดาลโทสะโกรธพูดไม่ให้เกียรติไม่พอใจพยาบาลเตือนภรรยาให้พาลูกเล็กออกไปจากห้องผู้ป่วยหลังพาลูกเข้าเยี่ยมยายที่ป่วยไข้หวัดใหญ่ติดเชื้อลงปอดเผยที่พูดเตือนเพราะหวังดีกลัวเด็กติดโรค ด้านคนก่อเหตุไม่มีท่าทีสำนึกและขอโทษด้านโรงพยาบาลระยองไม่สนับสนุนความรุนแรงขอเคียงข้างบุคลากรดำเนินคดีถึงที่สุด ด้านผู้กำกับเมืองระยองเผยผู้ก่อเหตุได้เข้ามาพบกับตำรวจแล้วอ้างที่ลงมือเพราะมาจากบันดาลโทสะพยาบาลตวาดใช้ถ้อยคำไม่สุภาพซึ่งขณะนั้นสภาพจิตใจไม่ดีอยู่แล้ว ธนดลลุยตรวจที่ดินสนามกอล์ฟครอบครัวอนุทินเผยโฉนดถูกต้องตามกฎหมายแต่ต้องตรวจสอบที่มาที่ไปของโฉนดหากได้มาโดยมิชอบก็ต้องเพิกถอนบอกไม่มีใบสั่งหรือล็อกเป้าอะไรทั้งนั้นไม่หวั่นถูกฟ้องทำเสียหายยืนยันทำตามหน้าที่ระบุห้ามความคิดใครไม่ได้ที่บอกว่าเป็นการตรวจสอบกลั่นแกล้งทางการเมือง ด้านทนายสนามกอล์ฟโผล่สังเกตการย้ำครอบครองถูกต้องตามกฎหมายบอกตอนนี้กระทบภาพรวมเศรษฐกิจอย่างมากลั่นจะให้เอาที่ดินที่มีผู้ลงทุนมหาศาลไปปลูกเผือกปลูกมันหรือฟาดเป็นเด็กควรคิดให้เยอะไม่ใช่คิดแต่จะหาแสง ส่วนทางด้านอนุทินเมินสปก.บุกเขาใหญ่ไม่หวั่นการเมืองเล่นเกมเร็วย้ำได้มาโดยสุจริตไม่ได้ทำ MOU กับเจ้าของเก่าระบุไม่ต้องเคลียร์ใจ ตำรวจสอบสวนกลางทลายแก๊งฟอกเงินมังกรเทารวบ10ผู้ต้องหาทั้งไทยและจีนพร้อมจู่โจม 20 จุดใน 8 จังหวัดทลายแก๊งจีนเทาระดับบิ๊กตัวการฟอกเงินและแก๊งคอลเซ็นเตอร์รับงานแปลงทรัพย์ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยึดทรัพย์สินเป็นเงินสดกว่า 14 ล้าน อึ้งพบเส้นทางการเงินแบบดิจิทัล 6.5 พันล้านก่อนถอนเงินสดเป็นเงินไทยมากกว่า 2.9 พันล้านนำซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่างๆซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านหนึ่งในผู้ต้องหาตัวการฟอกเงินในประเทศไทยยอมรับปี 62 เคยทำหน้าที่เป็นล่ามและไกด์พาเที่ยวก่อนตกลงร่วมกันรับแลกเหรียญดิจิตอลจากลูกค้ากลุ่มจีนเทาที่ต้องการใช้เงินในประเทศไทยได้ค่าบริการ 0.03% ถึง 0.05% ของยอดเงิน ไม่หนีสสปูอัดเข้ามอบตัวสภ.เมืองเชียงใหม่หลังตำรวจแจ้ง2ข้อหาข่มขืนและอนาจารพร้อมเก็บ DNA ไปประกอบสำนวนคดี ขณะที่เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคดีข่มขืนสาวไต้หวันพร้อมขอโทษชาวเชียงใหม่หลังจากนี้ขอกลับไปทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรต่อชี้เรื่องราวต่างๆทำให้งานชะงักไปนานยืนยันว่าตนไม่ได้หนีไปไหนมีอะไรก็พบกันได้ที่สภา ส่วนทางคดีหากมีประเด็นอะไรที่จะสื่อสารทางทีมทนายจะเป็นคนสื่อสารให้และตนไม่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตำรวจเรียกรับเงินไม่ทราบว่าใครเป็นคนนำข่าวนี้มาจากไหน ด้านผู้กำกับเผยวันนี้ยังอยู่ในสมัยประชุมและสภายังไม่มีมติส่งตัวผู้ต้องหา มาหาจึงทำได้แค่แจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนเท่านั้นมั่นใจในพยานหลักฐานว่าสามารถเอาผิดได้สตม.ผลักดัน 4 นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลบุกป่วนโรงพยาบาลปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนออกนอกประเทศแล้วพร้อมลงบัญชีแบล็คลิสต์เป็นบุคคลต้องห้ามเข้าราชอาณาจักร ขณะที่ผบ.ตร.ขีดเส้น 7 วันตรวจสอบกลุ่มชาวอิสราเอลในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังถูกร้องเรียนปมรวมกลุ่มสร้างความเดือดร้อนแย่งงานคนในพื้นที่พร้อมสั่งหน่วยงานทั่วประเทศสแกนกลุ่มคนต่างด้าวทั่วประเทศ ด้านสสปายสยบข่าวลือหลังโซเชียลปูดปมชาวอิสราเอลสร้างดินแดนใหม่ยืนยันพำนักไม่เกิน10 คนไม่กระทบความมั่นคงยอมรับมีตั้งสมาคมทำกิจกรรมร่วมกันถูกต้องตามกฎหมายขณะที่เชฟร้านอาหารยันอีกเสียงโบสถ์ยิวไม่มีการจัดปาร์ตี้ตามข่าวโซเชียล พิพัฒน์ขอผู้ประกันตนมั่นใจสปส.บริหารเงินเหมาะสมโปร่งใสชี้มีหลักเกณฑ์การเดินทางระดับเจ้ากระทรวงต้อง First Class แจ้งทำปฏิทินยังจำเป็น ยอด 400 ล้านบาทสำหรับ 8 ปีไม่ใช่ปีเดียวเผยใช้งบประชาสัมพันธ์เพียง 3% จาก 10% เท่านั้นขออภัยโทรสายด่วนติดยากเหตุมี 300 คู่สายใครโทรแล้วรับเลยถือว่าโชคดี จวกคนออกมาพูดเรื่องหยุมหยิมมีเจตนาไม่ดี ด้านไอซ์รักชนกสวนทันควันต้องเป็นคนทัศนคติแบบไหนถึงมองเป็นเจตนาไม่ดีหลังไล่บี้งบประกันสังคมบอกไม่ต้องร้อนรนมากก็ได้มองไม่เข้าใจหัวอกคนหาเช้ากินค่ำแนะท่านรัฐมนตรีต้องมีความเข้าอกเข้าใจบ้าง จุลพันธ์มั่นใจ GDP ปี 68 โตได้ถึง 3% เผยคลังเตรียมผุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องในไตรมาส 2 ไปถึงครึ่งปี หลังพยายามดัน GDP ให้ได้ถึง 3.5% เล็งเพิ่มประสิทธิภาพการแจกเงิน 10,000 ส่วนโครงการลงทุนแหล่งน้ำขนาดเล็กทั่วประเทศอาจทำได้แต่ต้องพิจารณาความเหมาะสม ขณะที่เผ่าภูมิเผย คลังพร้อมอัดมาตรการสินเชื่อลงเศรษฐกิจไตรมาส 2-3 ของปี เตรียมคลอดมาตรการบสย.ค้ำประกันสินเชื่อรถเชิงพาณิชย์ในอีก 3 สัปดาห์ จี้กนง.ลดดอกเบี้ยหลังเงินเฟ้อยังต่ำ
ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะเราดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีกันค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลาซึ่งก่อนเริ่มเนี่ยก็มีบรรยากาศของกลุ่มมวลชนค่ะไปปักหลักชุมนุมกันรอที่จะยื่นข้อเรียกร้องคัดค้านกาสิโนแล้วก็คัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์นะคะโดยกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลพร้อมกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสันติวิทย์สงขลาอำเภอจะนะและประชาชนภาคใต้ไม่เอาคาสิโนมาปักหลักชุมนุมห่างจากอาคารที่ประชุมครม.ประมาณ 900 เมตรค่ะเพื่อยื่นข้อเรียกร้องถึงนายกรัฐมนตรีก็มีการถือป้ายคัดค้านอย่างเช่นสัมปทานต่างชาติเท่ากับขายชาติ 99 ปีแลนด์บริดจ์นิคมอุตสาหกรรมคือความหายนะของภาคใต้ขณะที่กลุ่มนักศึกษาค่ะก็ถือป้ายคัดค้านคาสิโนและการพนันไม่ทำให้ใครรวยนะคะซึ่งช่วงหนึ่งในการปราศัยนี่ก็มีช่วงที่ดุเดือดค่ะบอกว่าจะรอแต่นายกรัฐมนตรีเท่านั้นขนาดไปเจอควายยังเจอได้นี่เป็นคนแท้ๆทำไมจึงจะไม่มา
ที่กับควายไปหาได้ที่กับเราคนนี่ทำไมไม่มาวะ เป็นยังไงอ๋อผ่านไปแต่รถสมคิดผ่านไปก่อน นะครับเราจะเอารถของคุณแพทองธารเท่านั้นเอาแต่รถนายกเท่านั้นนะครับรถท่านอื่นเลยไปก่อนไปกินไอ้ไก่ทอดหาดใหญ่ที่ร้านไอ้ตลาดสีตรังก่อนเราไม่เอานะครับทุเรียนนี้เราก็จะให้ใครให้นายก นายกไม่มาไม่ให้ ถ้ารองนายกมาให้ลูกเดียวได้ไหมให้แต่สักลูกหนึ่งถ้านายกมาให้สองลูกได้ไหม ไม่ให้ แต่ถ้าไม่ให้นะครับถ้าจะเอาก็ให้รองนายกซื้อนะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมที่เป็นผู้มารับหนังสือแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ ส่วนบรรยากาศครม.สัญจรใต้ที่จังหวัดสงขลาค่ะเมื่อวานนี้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็นำครม.สวมใส่ผ้าบาติกลายสมิลานะคะโดยพิจารณาเห็นชอบหลักการ 35 โครงการพัฒนา 5 กลุ่มจังหวัดภาคใต้อ่าวไทยงบประมาณ 600 ล้านบาทค่ะซึ่งช่วงของการแถลงข่าวนักข่าวก็ถามกรณีที่มีประชาชนคัดค้านโดยเฉพาะโครงการแลนด์บริดจ์นะคะนายกก็ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลพร้อมรับฟังเสียงประชาชนก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงต้องมีการปรับตัวและมีความเข้าใจค่ะ
จริงแล้วอะค่ะการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ ครั้งเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่ามันต้องมีการปรับตัวหรือความเข้าใจกันเกิดขึ้นอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเองค่ะที่จะต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่าเป้าหมายที่มองคืออะไรและประเทศชาติจะได้ประโยชน์อย่างไรเพราะฉะนั้นก็เรื่องของม็อบเรื่องของการเดินต่างๆเนี่ยขอรัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบพูดคุยเองนะคะว่าจริงๆแล้วความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนสำคัญต่อรัฐบาลแน่นอนเพราะฉะนั้นพร้อมในการเปิดรับแล้วก็พูดคุยกับทุกๆฝ่ายที่มีข้อเสนอแนะมาแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนประเด็นร้อนในโซเชียลกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเข้ามาจำนวนมากในพื้นที่อำเภอปายนะครับจนหลายคนบอกว่านี่เป็นการที่ชาวอิสราเอลจะมายึดพื้นที่อำเภอปายแล้วก็กีดกันคนในพื้นที่ไม่ให้เข้ารวมถึงมีเรื่องของการแย่งงานของคนในพื้นที่เรื่องนี้ครับทางนายกรัฐมนตรียืนยันหลังจากตรวจสอบแล้วบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็มอบหมายทางคุณอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็มหาดไทยลงพื้นที่ในการตรวจสอบครับ
ค่ะเรื่องอิสราเอลที่ปายก็คือตอนนี้ มีประมาณหลายพันคนเข้าไปอยู่ในแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีการสร้างโบสถ์มีการติดป้ายห้ามคนไทยเข้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนในพื้นที่เองเกิดความไม่พอใจแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะท่านรอง
กลัวว่าถ้าบานปลายไปจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศเกิดขึ้นไหมคะเพราะตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะโทษทีพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริง นะคะถูกไหมคะพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงเดี๋ยวประชาชนฟังแค่ตรงคำถามหรือจะเข้มข้นตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงถูกไหมคะ ค่ะเดี๋ยวสุดอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านรองอนุทินจะลงไปดูในพื้นที่นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดถึงดราม่านักท่องเที่ยวอิสราเอลบอกว่าขออย่ากังวลจนเกินไปโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงานมาว่าสถานการณ์นั้นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับแต่อาจจะมีคนไปปักหลักเพราะว่าชอบบรรยากาศส่วนเรื่องจะมามีอิทธิพลบนประเทศเรานั้นย้ำว่าเป็นไปไม่ได้และพวกเราไม่ยอมอยู่แล้ว
ข่าวที่ว่าถึงขนาดว่าห้ามคนไทยเข้ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแผ่นดินไทยนะครับจะมาปักป้ายอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถ้าปักเดี๋ยวพวกเราก็ไปเอาออกไม่ต้องกังวลอิสราเอลจะมายึดป้ายเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแค่คิดก็ผิดแล้วนะเดี๋ยวท่านนายกสั่งการมาแล้วทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็รายงานมาว่าสถานการณ์ไม่ได้ เป็นไปอย่างที่คิดต้องทำมาหากินด้วยความสุจริตเราก็จะให้การต้อนรับเขาเราก็ให้เขาได้แค่นี้แต่ถ้ามามีอิทธิพลบนประเทศเรานี่มันเป็นไปไม่ได้เอางี้ดีกว่าพวกเราไม่ยอมอยู่แล้ว
ในขณะที่ถ้าดูคดี 44 สสพรรคก้าวไกลที่เข้าชื่อเสนอร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หลังปปช.มีมติแจ้งข้อกล่าวหาทั้ง 44 คนแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนำทีมแถลงนะคะพร้อมที่จะเดินหน้าต่อค่ะพร้อมสู้แล้วก็ยืนยันว่าการเสนอร่างกฎหมายเนี่ยเป็นหน้าที่ของสสนะคะโดยคุณณัฐพงษ์ค่ะหัวหน้าพรรคประชาชนพร้อมตัวแทน 44 สส แถลงถึงการที่ปปช.แจ้งข้อกล่าวหา 44 สสพรรคก้าวไกลฐานฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงในการเข้าชื่อเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 คุณเฮงก็ยืนยันนะคะว่าการยื่นร่างแก้ไขกฎหมายเป็นหน้าที่ของสสที่ใช้อำนาจตามกระบวนการนิติบัญญัติยืนยันว่าการกระทำของพวกเราไม่ควรที่จะต้องผิดกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งไม่ควรจะต้องถูกร้องเรื่องการผิดจริยธรรมร้ายแรงสำหรับกระบวนการในการทำงานต่อจากนี้เบื้องต้นหลังจากมีหนังสือในการชี้แจงเรียกเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วจะมีเวลาอีก 15 วันซึ่งพวกเราจะขอใช้สิทธิ์ในการขยายกรอบเวลาเนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลค่ะแต่ก็บอกว่าจะมีเพื่อนสสบางส่วนเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อนยืนยันว่าคดีนี้ไม่ได้ส่งผลใดๆยังยืนยันเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนต่อไปค่ะแล้วก็บอกว่าเท่าที่ทราบมาเบื้องต้นคดีนี้ไม่ใช่คดีชุดจะดูตามการกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาเป็นรายบุคคลซึ่งเราได้มีการเตรียมทีมกฎหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเผื่อแก้ข้อกล่าวหาเป็นรายคนไม่ยอมให้ปปช.มัดมือมัดรวมเพื่อเร่งรัดกระบวนการค่ะ ส่วนถ้าถึงที่สุดแล้วผลออกมาไม่เป็นคุณกับ 44 สสก้าวไกลคุณณัฐพงษ์เนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องในอนาคตถ้าเกิดกรณีนั้นจริงก็คิดว่าไม่กระทบต่อการทำงานใดๆค่ะอย่างไรก็ตามความเป็นผู้แทนราษฎรไม่ได้มีแค่งานในสภาอย่างเดียวเรายังสามารถทำงานให้กับประชาชนได้ค่ะ
ก่อนอื่นผมขอยืนยันนะครับว่าการทำหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับในการยื่นร่างแก้ไขกฎหมายนั้นเป็นหน้าที่ของสสที่ใช้อำนาจตามกระบวนการนิติบัญญัตินะพวกเรายืนยันว่าการกระทำของพวกเรานะครับไม่ควรที่จะต้องผิดกฎหมายข้อหนึ่งข้อใดเลยนะครับไม่ควรที่จะต้องถูกร้องนะครับในเรื่องของการผิดจริยธรรมร้ายแรง ซึ่งพวกเราจะขอใช้สิทธิ์ในการขยายกรอบเวลาก็เตรียมทีมกฎหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะแก้ข้อกล่าวหาใดๆก็ตามที่ดูเป็นรายบุคคลนะไม่ยอมที่จะให้ปปชเนี่ยมัดมือนะครับมัดรวมจะทำเป็นคดีชุดเพื่อที่จะเร่งรัดกระบวนการ
ส่วนการประชุมวุฒิสภาเมื่อวานนี้นะครับที่สวอังคณานิรภัยจิตเสนอยติเกี่ยวกับการตรวจสอบบุคคลที่รักษาตัวอยู่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจแต่ว่าพอถึงวาระจริงๆแล้วสวอังคณากลับถอนยติครับก็เลยทำให้ทางสวพันธุ์ใหม่ด้วยกันอย่างอาจารย์นันทนานั้นไม่เห็นด้วยครับเรื่องนี้ครับทางสวอังคณานิรภัยจิตชี้แจงเหตุผลในการถอนยติโดยเริ่มจากเหตุผลที่จะเสนอว่ามีปัญหาผู้ต้องขังที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการรักษาอย่างเท่าเทียมกันทำให้หลายชีวิตนั้นต้องเสียชีวิต โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับกรณีบุคคลที่ถูกควบคุมตัวอยู่ชั้น 14 กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ตรวจสอบและยังไม่อาจเชื่อได้ว่าผู้ต้องขังคนดังกล่าวมีอาการป่วยถึงกับต้องรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนานถึง 181 วันโดยไม่สามารถกลับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้และก็บอกว่าเรื่องนี้สังคมเคลือบแคลงสงสัยอย่างมากเป็นการเลือกปฏิบัติส่วนสถานะของบุคคลนะครับ สุดท้ายสวอังคณาบอกว่าแต่เนื่องจากดิฉันเองมีเวลาจำกัดในการรวบรวมข้อมูลจึงขอถอนยตินี้ออกไปเพื่อปรับปรุงข้อมูลให้สมบูรณ์ จากนั้นครับทางสวนันทนานันทวโรภาสก็ยกมือแสดงความไม่เห็นด้วยกับสวอังคณาที่ขอถอนยตินี้โดยบอกว่าการจะถอนยติต้องสมเหตุสมผลมิเช่นนั้นจะถูกสาธารณชนมองว่ามีการล็อบบี้ให้ถอนหรือไม่สวนันทนาตอบโต้หลายประเด็นนะครับก็บอกว่าวันนี้เพื่อนสวและตัวเองเตรียมพร้อมที่จะอภิปรายเรื่องนี้แต่อยู่ๆกลับมาถอนจึงเรียกร้องให้สวอังคณาชี้แจงเหตุผลมากกว่านี้ไม่ใช่บอกแค่ว่าไม่พร้อมถ้าไม่พร้อมต้องไม่ยื่นยติถ้ายื่นก็ต้องพร้อมทำแบบนี้สาธารณชนจะสงสัย ทางฝั่งของสวอังคณานะครับก็พยายามชี้แจงบอกว่าเนื่องจากปปช.กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ตนจึงต้องรอบคอบระมัดระวังถ้าให้ข้อมูลที่ไม่เพียงพออาจจะให้ข้อมูลต่อสาธารณะที่ไม่ถูกต้องและยืนยันว่าจะเสนอยตินี้กลับมาใหม่ ในขณะที่อาจารย์นันทนาครับก็ลุกขึ้นแสดงความเห็นต่อบอกว่าได้ฟังคำชี้แจงแล้วคิดว่าวิญญูชนพึงพิจารณาได้ว่าสมเหตุสมผลกับการถอนยติหรือไม่นะครับดูบรรยากาศช่วงนั้นครับ
ดิฉันเองเนี่ยมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะในการที่จะรวบรวมข้อมูลดิฉันจึงเห็นควรที่จะถอนญัตตินี้ออกไปนะคะเพื่อปรับปรุงข้อมูลให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์และรอบด้านนะคะ
การที่จะถอนญัตติต้องสมเหตุสมผล มิเช่นนั้นจะถูกสาธารณชนมองว่ามีการล็อบบี้ให้ถอนหรือไม่ วิญญูชนพึงพิจารณาได้ว่าสมเหตุสมผลกับการถอนญัตติในวันนี้หรือไม่ดิฉันฟังแล้วไม่สมเหตุสมผลและดิฉันไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการถอนญัตติในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ซึ่งในที่สุดแล้วนะครับที่ประชุมมีมติ 138 ต่อ 7 เสียงเห็นชอบให้ถอนยติดังกล่าวมีงดออกเสียง 7 คนนะครับ